สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอลีฟท์ สายมันครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมาชม รถใหม่ป้ายแดงครับ ที่บริษัทโคโยฮะ นะครับ โคโยฮะมอเตอร์มหาสารคามครับพี่น้อง หกล้อ เอฟ อาร์ อาร์ ครับสองร้อยสิบ นะครับ อ่า ต่อดำสามมิตรครับ อ่าอู่โชคชัยครับ สายด่วนซ่อมบำรุงครับพี่น้อง มา ก็จะมีทั้ง หกล้อดำแล้วก็ หกล้อ คอกเกษตรครับแล้วก็หกล้อคอกเกษตรตอนยาวครับพี่น้อง เอฟ ที อาร์ สองสี่ศูนย์ครับ แล้วก็ เอฟ อาร์ อาร์ สองหนึ่งศูนย์ นะครับพี่น้อง อ่ะรถสวยครับพี่น้อง ใหม่ป้ายแดงครับ โอ้ นี่มาทำงานแต่เช้าครับ ก็เลยเห็นรถเข้าใหม่ครับพี่น้อง ดูครับ รถเข้าใหม่เยอะแยะครับพี่น้อง อ่า เซลล์บริการดีมากครับ บริการดีทุกระดับประทับใจครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวนี้ไม่ใช่ดัมสามมิตรครับ อ่า แต่ให้มีน้องชมครับ ช่วงล่างครับ สวยงามมากครับพี่น้อง อ่า กระบอกดำหกตันครับ นี่ครับคือรถ ห้างแท้ครับ รถห้างครับ ใครสนใจนะครับรถห้างก็ติดต่อมาได้ที่บริษัทโคโยฮามอเตอร์สาขามหาสารคามครับพี่น้อง ดูครับ อยากได้หล่อๆเท่ๆสวยๆก็ ไป ตกแต่งเอาเองนะครับ หรือว่าซื้ออุปกรณ์มาให้ทาง ศูนย์บริการนะครับเขาตกแต่งให้เลยนะครับ สวยมากครับ นี่ครับเขาเรียกรถใหม่ป้ายแดงครับพี่น้อง ก็มีหกล้อยาวครับ ยางแปดสองห้า คอกเกษตรครับ ก็มีหลายคันมากครับ สั่งจองกันเข้ามาได้ครับพี่น้องราคาไม่แรงครับน่าจับจองครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ยังเป็นยางอ่า ยางกระทะนะครับล้อกระทะ ก็คือยางผ้าใบนะครับ ยังไม่ใช่ยางเรเดียนครับ สงสงสัยว่าลูกค้ายัง ไม่เปลี่ยนครับ โอ้ ตัวนี้มี เขาเรียกอะไรลูกยางกันกระแทกจากด้านนอกนะครับ ของอู่โชคชัยครับ สวยงามมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ช่องโอลีฟท์ สายมันด้วยนะครับพี่น้อง ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางนะครับ พี่น้องมาดูระบบไฟท้ายครับผม โอ้ไฟท้ายเขาทำ เหล็กมาอย่างดีครับ เหล็กกันไฟท้ายแตกครับ อย่างดีมากอ่าก็มียางอะไหล่นะครับอยู่ด้านท้ายนะครับ ส่วนใครก็ อยากจะติดตั้งนะครับติดตั้งอ่าผ้าใบเต็มผ้าใบนะครับไม่ว่าจะหน้าหรือหลังนะครับ เอาไปติดเองได้ครับพี่น้อง อ่า กระบะดำก็ สวยงามครับพี่น้องแต่ว่า น่าจะ น่าจะ บางไปนิดนึงครับ เพราะว่าทุกวันนี้เหล็กแพงครับ เหล็กแพงก็ต้อง อ่า ปรับราคา ปรับ อ่าเกรดของตัวเหล็กนะครับลง นะครับ โอ้ตัวนี้ พี่พศเขาล็อก ล็อกรถไว้นะครับไม่สามารถเปิดให้ชมด้านในได้ นะครับ แต่ผมไม่ชอบไอ้ตัวนี้ครับเนี่ย ไอ้ตัวถัง ไฮดรอลิกนะครับ ผมว่ามันไม่สวยนะครับ มันอยู่ข้างนอกเนาะเนี่ยดูเลย อ่าพี่น้องดูครับ อย่างกับถังน้ำมันเหมือนกันนะครับถังน้ำมันนี่ผมว่าทำให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ ทำให้ใหญ่สวยๆกว่านี้นิดนึงนะครับในส่วนของถังไฮดรอลิกนี่ผมอยากได้ให้เข้าไปอยู่ด้านในนู้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ รถห้างครับ น่าจะสวยนะครับ เพราะว่าเอามาวางไว้ข้างนอกอย่างนี้ก็สะดวกสบายในการ service ครับ เติมเติมน้ำมันไฮดรอลิกนะครับสะดวกนะครับแต่อยู่ข้างในก็จะลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าจะสวยกว่าเดิมครับพี่น้อง ตัวนี้ราคาไม่แรงครับ เอามาชม อ่า เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบครับ ยางเรเดียนครับตัวนี้อัพเป็นยางเรเดียนเรียบร้อยครับเพราะว่ามันเป็นหกล้อคอกเกษตรครับคอกใหญ่คอกหนามากครับสูงครับ อ่า อยู่ประมาณสามเมตรห้าสิบครับตัวนี้ นะครับ กระบะด้านในสวยงามมากครับพี่น้อง อ่า ก็มีจอดอยู่สองคันนะครับ อ่ารอเจ้าของมารับตัวครับ คันนี้ก็เหมือนกันครับหกล้อดั้มนะครับ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบ ก็รอเจ้าของมารับตัวเจ้าตัวไปนะครับ ออกไปใช้งานครับ
ที่พิเศษ ไอเลือกตอนนี้เลย
เฮ้อนะให้เลือกเดี๋ยวนี้เลย มันหลายคันโพด มันเลือกว่าถือดอกว่ามีเงิน
เดี๋ยวสั่งกับคัดออกเดี๋ยวขั้นไหน
<laughs>
ไปไปโอนตัวมาก
นี่ครับ เซลล์พจน์ครับ อ่า เจอหน้าไม่ได้ครับ อยากจะให้เอารถดั้มอย่างเดียวครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็น อ่า คอกเกษตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นยาง ยางพันหรือว่ายางเจ็ดร้อยหรือว่ายางเก้าร้อยประมาณนี้ น่าจะเป็นยางพันครับพี่น้อง เนี่ย ยางพันนะ เค เจ เอส นะครับ กระบะ เค เจ เอส โอ้โห สวยงามมากครับ อ่า ตัวนี้ใหญ่มากมาครับพี่น้อง อ่ะ โอเคครับพี่น้อง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์สายมันครับพี่น้อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางนะครับผม